สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักอรุณสวัสดิ์พี่น้องในเช้าวันเสาร์นะคะ ก็สำหรับหลายคนที่ยังทำงานอยู่ในเช้าวันเสาร์นะคะก็ขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังแล้วก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องที่วันนี้หลายคนเป็นวันพักผ่อนนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดรื้อฟื้นกำลังแล้วก็เสริมกำลังทุกคนในวันเสาร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สิบสองถึงสิบสามด้วยกัน พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวดังนี้นะคะว่าเพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลงไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์พระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ เอเมนค่ะก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ พระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะคะวันนี้ก็หนุนใจพี่น้องในเรื่องของการทดลองนะคะ เราในการดำเนินชีวิตของเราแต่ละวันนะคะ ทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามีการทดลองมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเรา การทดลองนี้นะคะมาจากหลากหลายสาเหตุเนาะ การทดลองก็ทำให้เราตกหล่นจากมาตรฐานของพระเจ้าการทดลองทำให้เรา ลืมพระเจ้าการทดลองทำให้เราละทิ้งพระเจ้า หรือความบาปก็ทำให้เราถูกปิดซ่อนหรือเราเองก็ปิดซ่อนพระเจ้านะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ชีวิตคริสเตียนของเราได้เดินออกห่างจากพระเจ้าเรื่อยๆการทดลองมีเข้ามามากมายในชีวิตของเรา แท้ที่จริงแล้วเนี่ยการทดลอง การที่ผู้เชื่ออยู่ในการทดลองนะคะสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เกิดบาป แต่สิ่งที่ทำให้เกิดบาปก็คือเมื่อไหร่ที่เราพ่ายแพ้ต่อการทดลองนั่นแหละก็เกิดเป็นความบาปเกิดขึ้น วันนี้หนุนใจพี่น้องในพระธรรมตอนนี้เพราะว่า เรา เมื่อเรารู้ความจริงเราใคร่ครวญความจริง แล้วเราก็จะได้กลับมาดำเนินชีวิตในความจริงของพระเจ้าด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะปลดปล่อยให้เราเป็นไท การทดลองก็มาจากหลากหลายสาเหตุนะคะก็ อาจจะมาจากมารซาตานที่ล่อลวงเราทั้งหลายนะคะล่อลวงเราทั้งหลายในด้านของความคิด ให้เราทั้งหลาย ถูกยั่วยุเนาะถูกล่อลวงมารซาตานก็ใช้ทุกโอกาสในการล่อลวงเราที่เราจะตกหล่นออกจากมาตรฐานของพระเจ้าหรือว่าให้เราทำผิดบาปต่อพระเจ้าแล้วเราเองก็ปักปำตัวเองแล้วก็ละทิ้งพระเจ้าไปนะคะ หรือมาจากเนื้อหนังของเรา เราทั้งหลายก็เป็นมนุษย์ที่มีธรรมชาติบาป แท้ที่จริงพระเจ้าปรารถนาที่จะสร้างเราทุกวันทุกวันให้เราเติบโตขึ้นในพระเจ้าแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ร่างกายของเราก็ ยังมีธรรมชาติบาปที่เป็นตัวเก่าของเรา บางครั้ง ธรรมชาติบาปของเราก็พาเรากลับไปสู่การล่อลวงของบาป เราก็อาจจะกลับไปสู่การดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ อาจจะกลับไปสู่ ชีวิตที่ ที่ปรารถนาที่จะทำบาปเหมือนก่อนที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าหรือตกหล่นจากสิ่งที่พระเจ้าพาเรามานะคะก็เป็นไปได้ที่เราจะตกหล่นลงไปในในธรรมชาติบาปที่เป็นตัวเก่าของเรา ที่เราต้องยังต่อสู้ทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ การทดลองก็มาจากโลกนี้ด้วยนะคะ ก็มาจากตัณหานะคะบอกว่าตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาแล้วก็ความทะนงในลาภยศ ตัณหาของเนื้อหนังคืออะไรนะคะ ตัณหาของ เนื้อหนังก็คือสิ่งที่เราปรารถนาอยากทำเนาะ ก็มาจากธรรมชาติบาปของเรานี่แหละก็เป็นตัณหาที่ล่อลวงเราเราอยากที่จะทำสิ่งที่ ไม่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือสิ่งที่ ใจบาปปรารถนาของเราปรารถนาลึกๆโดยที่ไม่สนใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นที่ไม่พอพระทัย ต่อพระเจ้านะคะ หรือตัณหาของตานะคะตัณหาของตาก็เป็นภาพของการที่เราอยาก อยากมีอยากได้เนาะ ความโลภของเรา ความอิจฉาหรือการที่เราเห็นคนอื่นมีเราก็อยากที่จะมีบ้างนะคะ สิ่งตรงนี้ก็ล่อลวงเรา ค่านิยมทัศนคติที่ผิดๆในโลกนี้ก็หลอกหล่อหลอมหลอกลวงเราให้เราอยากที่จะมีอยากที่จะเป็น อยากที่จะได้แบบที่ คนในโลกนี้ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้ คือเรามีได้นะคะเราสามารถมีได้มันไม่ได้เป็นความบาปอะไร แต่เมื่อไหร่ที่การมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วเราทำให้เราเดินออกห่างจากทางของพระเจ้า ทำให้ทำให้ล่อลวงเราให้เรารู้สึกประสบความสำเร็จ แล้วพระเจ้าไม่จำเป็นอีกต่อไปในชีวิตของเรา เนี่ยคือคือตัณหาของตาที่ล่อลวงเราให้เดินออกจากทางของพระเจ้า หรือความทะนงในลาภยศความทะนงในลาภยศก็เป็นการโอ้อวดเนาะก็เป็นสิ่งที่เรามั่นใจเราว่า โอ้เรามีเราหยิ่งทะนงในเกียรติของเราในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาพระเจ้าแล้วเราไม่ต้องมีพระเจ้าแล้วเพราะเรามีทุกอย่างในชีวิตของเราแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ล่อลวงเราทุกวัน วันนี้เราต้องกลับมาว่าแท้ที่จริงแล้ว ชีวิตคืออะไร พระเจ้าเรียกเรามา พระเจ้าสร้าง ชีวิตของเรามาเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะคะ โลกนี้ก็หล่อหลอมความคิดของเรามากมาย ความสุขในโลกนี้ก็หลอกลวงเราว่ามันเพียงพอแล้ว แต่วันนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะมาหนุนใจเราทั้งหลาย ว่าอย่าถูกหลอกด้วยคำโกหกของโลกนี้ มารซาตานเป็นพ่อแห่งการมุสา อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงของโลก อย่าหลงหลงเชื่อคำหลอกลวงของมารซาตาน แต่ขอให้เรากลับมาสู่ความจริงของพระเจ้า กลับมาแสวงหาพระเจ้า ว่าแท้ที่จริงชีวิตของเราคืออะไรกันแน่นะคะ น้ำพระทัยสูงสุดของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดปรารถนาที่จะให้เราได้รับคืออะไรกันแน่ และขอให้เรากลับมาสู่การดำเนินชีวิตในพระเจ้าอย่างแท้จริง แท้ที่จริงสิ่งที่อูพูดถึงการล่อลวงต่างๆนะคะ มันจะมีผลแน่ละต่อเมื่อเราได้ละทิ้งพระเจ้าไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้สิ่งที่เราจะมีสิ่งที่เราจะเป็นหรือสิ่งที่เราจะได้เหล่านี้ยิ่งจะทำให้เราเติบโตขึ้นในพระเจ้า ยิ่งทำให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า ยิ่งทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าต่างหากที่ทำให้เรามีสิ่งเหล่านี้ แล้วเราสามารถเป็นพรกับโลกใบนี้ได้อย่างไรนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนเรา พระวจนะคำในตอนนี้ก็มาหนุนใจเราว่า เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราจะดำเนินชีวิตอย่างระแวดระวัง พิจารณาใคร่ครวญสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราเสมอ อย่าให้เราถูกหลอกไปด้วยคำมุสาของโลกนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราระแวดระวังเสมอ เราใคร่ครวญพิจารณาแยกแยะให้ถูกต้องนะคะ และขอพระเจ้าช่วยเราให้เราสามารถที่จะผ่านการทดลองต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราได้ ขอพระเจ้าให้ชีวิตของเราจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระองค์ เต็มล้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่นำชีวิตของเรา ขอให้เราตัดสินใจอยู่บนความจริงของพระเจ้า ว่าความจริงของพระเจ้าคืออะไรนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราจะมีพระวจนะพระเจ้าที่จะสร้างชีวิตของเราขึ้นทุกวัน และให้เราจะเติบโตขึ้นในพระวจนะของพระองค์นะคะ และพระธรรมตอนนี้ก็บอกว่าพระเจ้าของเราทรงสัตย์ซื่อนะคะ ไม่มีการทดลองใดที่เข้ามาในชีวิตของเราเกินกว่าที่เราจะทนได้ ขอให้เราพึ่งพาพระองค์ด้วยกัน ขอให้เราผ่านการทดลองต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราด้วยการพึ่งพาพระองค์ พระเจ้าจะทรงประทานทางออกให้กับเราทั้งหลายเสมอ และเราทั้งหลายก็จะมีกำลังที่จะทนได้ พึ่งพาพระเจ้า แสวงหาพระเจ้า แล้วการล่อลวงหรือว่าการทดลองต่างๆก็จะไม่มีผลอะไรกับเราเลยนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้สายตาของเราจะตรงไปที่พระองค์ แสวงหาพระองค์ด้วยกัน ขอพระเจ้าปกป้องพี่น้องทุกคนนะคะ ขอพระวจนะของพระเจ้าจะพาเราให้มาเป็นกลับมาเป็นไท พระวจนะของพระเจ้าทำให้เราเป็นไท อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพาเรากลับมา พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ